สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ พี่น้องทุกคนนะครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วกับช่อง TISA พารวยนะครับ เป็นช่องที่จะพาทุกคนนะครับไปรวยรวยรวยแล้วก็รวยนะครับ ก็นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ ให้กับ ช่อง TISA พารวยด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้ แอดนั้นได้ ทำคลิปต่อๆไปนะครับ ได้ หาสูตรเด็ดๆนะครับ สูตรที่เราจะทำให้เราพากันไปรวยแล้วก็รวยนะครับ ในวันนี้นะครับก็ เป็นผลของ ห้องรวยนะครับ ห้องห้องห้องรวยนะครับ เป็นผลของวันที่ สิบไปไม่ใช่สิบวันที่แปดมีนานะครับ ซึ่ง ก็แอดก็ได้เอาในช่วงของรอบที่ สิบสามถึงยี่สิบหก มานะครับ ซึ่ง แอดก็จะจับ สูตรตัวนี้มานะครับ เน้นย้ำว่า สูตรแต่ละสูตรนะครับที่แอดให้ไปนั้น อาจจะนะครับ เข้าในบางช่วง นะครับ เทคนิคบางเทคนิคที่แอดให้ไปนั้นอาจจะเข้าแค่บางช่วงนะครับ ดังนั้นเราต้องหมั่นนะครับที่จะติดตามนะครับหมั่นที่จะ คอยเทสสูตรอยู่ตลอดเวลา นะครับ สมมุติว่าเล่นๆไปแล้วนะครับ สี่ ห้า อ่า สี่ ห้ารอบแล้ว เข้ารอบที่หกแล้วไม่เข้าอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ต้อง จุดพักก่อนนะครับ ต้องต้องรู้จักคำว่าพอนะครับ พอดีพอประมาณนะครับ เราเล่นหวยนะครับ อย่าให้หวยกินเรานะครับ อ่า นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูเทคนิคว่า ทำยังไงเราจะได้ค่าปลาทู นะครับ อย่างก่อนอื่นก็ต้องติดตามนะครับ ติดตามช่องTISAพารวยด้วยนะครับ กดกำลังใจกด อ่ากดไลค์ให้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ ผลของวันที่แปดมีนาครับ เทคนิคง่ายๆครับ วันนี้แอดจะมาให้เทคนิคนะครับ ใน อี พี นี้ ในของช่อง เว็บรวยนะครับ อ่ะ ทุกคนดูครับ ในช่องรอบที่ สิบสาม กับ สิบสี่ นะครับ เทคนิคในวันนี้เราจะเอาเลข ล่าง นะครับ ในงวดที่ สิบสาม นะครับ กับเลข เลขล่างที่เป็นหลักสิบนะครับ เลขล่างที่เป็นหลักสิบก็คือ สอง นะครับ เลข บนของงวดที่ สิบสี่ นะครับ เป็นหลักหน่วย นะครับได้แล้วนะครับเอาเลขล่างนะครับที่เป็นหลักสิบของงวดที่สิบสาม แล้วก็มาเอาเลขหลักหน่วยของเลขสามตัวบนของงวดที่สิบสี่นะครับแล้วนำไปแทงครับนำไปแทงในงวดที่สิบห้าครับ ศูนย์กับสองนะครับเราจะได้เลขออกมาก็คือศูนย์กับสอง ศูนย์กับสองนะครับเราเข้านะครับ วันนี้เข้านะครับ ต่อมาครับ รอบต่อมาเราก็เอา ศูนย์ไอ้หนึ่งกับศูนย์ นะครับ หนึ่งกับศูนย์ไป แทงงวดที่สิบหก นะครับ หนึ่งเข้านะครับ ต่อมารอบที่ สิบเจ็ด นะครับรอบที่สิบเจ็ดเราก็เอาหนึ่งกับสอง หนึ่งกับสอง มันออกสามเก้าศูนย์กับห้าศูนย์รอบนี้ไม่เข้า ต่อมาครับเราก็เอา หกของรอบที่สิบหกกับศูนย์ของรอบที่สิบเจ็ด นะครับไปแทงรอบที่สิบแปดนะครับ หกเข้านะครับ ต่อมา ห้ากับเก้า เอาห้ากับเก้านะครับ อ่ะอันนี้แอดลืมเขียนนะครับหกกับศูนย์ อันนี้ห้ากับเก้า ห้ากับเก้าไปแทงเก้าเข้านะครับ ต่อมาก็สามกับศูนย์ สามกับศูนย์ ศูนย์เข้านะครับ อันนี้ก็คือเราเอาไปรูดสิบเก้าหลักนะครับสิบเก้าประตูนะครับเล่นหวยยี่กี่นะครับ <coughs> อันนี้แอดให้สามศูนย์นะครับเข้าศูนย์ ต่อไปครับเก้ากับศูนย์ เก้ากับศูนย์นะครับเอ้ยไม่ใช่เก้ากับศูนย์สิ อ่าต้องเป็นเก้ากับสี่นะครับโอเค เป็น เก้ากับสี่นะครับ เก้ากับสี่ เก้ากับสี่ก็เอาไปแทงเก้าเข้านะครับ ต่อไปครับแปดกับสองครับ แปดกับสอง แปดกับสองก็ไปแทงในงวดที่ยี่สิบสองแปดเข้านะครับ ต่อมาครับ ศูนย์กับห้า ศูนย์กับห้าไปแทงงวดที่เอ่อยี่สิบสามนะครับ งวดนี้ไม่เข้า เจ็ดกับสอง เจ็ดกับสองไปแทงงวดที่ยี่สิบสี่ งวดที่ยี่สิบสี่ เจ็ดกับสอง งวดนี้ก็ไม่เข้า นะครับ สองกับศูนย์ สองกับศูนย์ก็ วันนี้ก็ไม่เข้านะครับ ห้ากับเจ็ด งวดที่ ยี่สิบหกก็ไม่เข้า นะครับ ก็ถ้าดูตาม เอ่อ ประมาณสิบรอบนะครับ ประมาณสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบสี่รอบนะครับ เราแทงอยู่สิบสองรอบนะครับ ก็นะครับมันจะมีช่วงที่ เข้าบ่อยๆอยู่นะครับ สี่ห้ารอบต่อกันนะครับรอบนี้ก็ถ้าคือแอดก็ก็ก็บอกแล้วนะครับว่า ในลักษณะการเล่นก็คือ ถ้ามันผิดเกินสองรอบเนี่ยนะครับ เราหยุดเล่นก่อนนะครับ แล้วลองมาเทสหาสูตรใหม่นะครับ บางทีมันก็จะเข้าเป็นช่วงนะครับสี่รอบห้ารอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ ก็ต้องให้พวกเราใช้วิจารณญาณนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับมันก็เหมือนที่แอดพูดได้พูดไปในเบื้องต้นก็คือมันจะใช้ได้ <coughs> ในบางช่วงนะครับ เป็นบางทีก็ได้ระยะสักสิบรอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือห้ารอบนะครับก็ก็ต้องก็ต้องเทสสูตรว่าไม่ใช่ว่าสูตรเดียวจะใช้ได้ได้ตลอดนะครับอันนี้ก็ก็ยังไงก็ต้องฝากกดติดตามนะครับฝากติดตามด้วยนะครับก็แอดก็จะได้ หาเทคนิคใหม่ๆนะครับ เทคนิคไหนที่จะพาทุกคนนะครับพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ไป รวยด้วยกัน นะครับ ยังไงก็นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับช่องTISAพารวยด้วยนะครับสวัสดีครับ